ย
อะไรนะสอน
ชอบเหรอชอบเหรอ ยก อ่ะยกสิยกยังไงลูกยกยังไงคะไหนฟ้อนยังไงลูกฟ้อนยังไง เออเออ Patty ชอบไหม
พี่ว่า
พี่ว่าไงนะลูกว่ายังไงนะ อ๋อว่าอย่างนี้
ย่อย่อ
<laughs> อ๋อพี่ไหว้แบบนั้นเหรอลูกอ๋อไหว้แบบนั้นอ๋อ สงสัยจะชอบเนาะการแสดงนี้เนาะ เออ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  อ๋อทำแบบพี่เหรอลูกอ๋อพี่ทำท่านี้ อ๋อทำท่านี้ นั่นนั่นนั่นทำไว้ข้างหลังอ๋ออ๋อไว้ข้างหลังเหรอลูกอ๋อไว้ข้างหลังเหรอลูก เอามือไว้ข้างหลังด้วย
ยืนตรงนี้จะได้ แม่ขยับเรา
เอ อ โอ้ยโอ้ยเออ สนใจลูกโป่งพี่แล้ว นี่ไงของหนูอยู่นี่ไงลูกโป่งหนูก็มีในลูกนี่ไง นี่เห็นไหม
นะคะ กัดยกอันนะ